ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาขึ้นน้ำ จากเมื่อวานนี้ผมก็ทำไปหลายครั้งเลย ตั้งแต่แท้งน้ำเสร็จก็ยังดูดน้ำไม่ได้ คืออาการของมันก็คือมันมีอากาศอยู่ภายในอะครับ คือเราจะดูดจากคลองชลประทาน ก็ประมาณสัก 50 เมตร เห็นถ้าจะได้ครับ แล้วก็ลงเข้าไปในคลอง มาจากคลองชลประทานแล้วก็มีด้านข้างคลอง ก็ ตรงนี้ มุดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นี่โค้งมา แล้วก็มาขึ้นแทง ก็แรกๆก็โหเล่นเอาเหนื่อยอะครับ เพราะว่าปั๊มเท่าไหร่ไม่ยอมขึ้นสักทีครับมันมีอากาศอยู่ข้างในอะครับ ต้องกรอกน้ำอยู่เรื่อยเลย ปั๊มไปครึ่งค่อนวัน มาวันนี้ผมก็รู้ปัญหา เพราะว่าไอ้ตรงสามทางทางโน้นอ่ะ มันมีหลวมอยู่ข้างหนึ่ง คือมันโยกโยกได้อะ คงจะเป็นเพราะอากาศมันรั่วได้ครับ มันก็เลยดูดอากาศเข้ามาแทนที่น้ำ ทั้งปากไอ้ตรงคลองชลประทานจะเป็นท่อ 3 นิ้ว แล้วก็ไปลด แล้วทำรูกรอกน้ำ แล้วก็เติมน้ำตรงปลายท่อ แล้วก็ท่อดูดตรงหัวกะโหลก ใส่หัวกะโหลก 2 นิ้ว 2 นิ้ว PVC ก็หาอะไรทับหน่อยเพราะว่าน้ำมันไหลแรง ก็ระดับน้ำก็ ตรงไอ้ตรงถังเรานี่ก็พอๆกับพื้นถนนตรงนู้น ก็คือสูงจากระดับน้ำมันขึ้นมาหน่อย เราก็เลยตั้งปั๊มห่างจากคลองประมาณสัก 40-50 เมตรครับ ประมาณ 40 เมตร ก็ไม่ได้วางตรงๆ เพราะว่ามันต้องวางไปตามคลองแล้วก็ปีนขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังดูดอยู่ ก็ได้ผลดีครับ ตอนนี้เราไปทากาวใหม่ ทากาวไอ้ตรงข้อที่มันหลวมๆ เพราะว่ามันเป็นท่อ 3 นิ้วที่เขาต่อไว้เก่าแล้วแหละ แต่ว่ามันโยกๆอยู่ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทีแรกนะเลย ลองดูดทดลองสูบดูก่อน แต่ว่ามันก็คือเราต้องถอดออกมาแล้วก็ทากาวใหม่ อันนี้เป็น แทงขนาด6 กรอง2ถัง หรือว่า2แทง ขนาด 1.20 เมตร ความกว้างรัศมีของ ท่อนะ 1.20 เมตรแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ถ้าจะเป็น7รองก็กำลังจะสวย ก็เดี๋ยวเราไปดูแรงน้ำกันนะครับว่าห่างจากตรง คลองนู่นมีความคดเคี้ยวลงมา ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราปล่อยน้ำไปยังไร่ด้วยให้มันไหล อันนี้คือ ก็แรงพอสมควร ที่ผมปล่อยน้ำลงไปข้างล่างด้วย ปกติมันเต็มแล้วแหละผมปล่อยไปข้างล่าง ให้มันไหลไปตามร่องน้ำจะแหวะไปเรื่อยๆให้มันไหลไปเรื่อยๆตาม ร่องมันแต่ร่องยังไม่มีแต่นี้ว่าเราจะทำเป็นร่องเล็กๆลงไป ให้น้ำมันไหล ถ้าความแรงก็พอจะได้ ก็สูงประมาณสัก3 เมตรครับรองก็มีความสูง50 เซน6รองก็3 เมตร อันนี้ผมก็ ต่อท่อมาเชื่อมโยงทั้งสองถังแล้วก็ ต่อแยกไปใช้งานเลยแล้วติดวาล์วตรงนี้ตัวหนึ่งเป็น วาล์วขนาด2 นิ้ว นี้เปิดอยู่ แล้วเราก็มา ต่อวาล์ว1 นิ้ว แล้วก็วาล์วอีก1ตัวเพื่อดักไว้ เปิดเฉพาะด้านบนอันนี้เรา ลักษณะเปิดอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูปลายท่อด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ตีโค้งมาเรื่อยๆครับท่อวางฝังดินไปแล้ว คือกันไอ้ใบตัด ของไอ้ เครื่องตัดหญ้า ก็อุปสรรคนิดหน่อยครับมีเจอหินเจออะไรตรงนี้ ต่อไม้ นะ ก็ ยังกบไม่หมดนะครับ เป็นท่อขนาด2 นิ้วต่อจากแทงมา อันนี้ก็ห่างประมาณสัก50 เมตรแล้ว อันนี้เราเอาท่อผ้าใบมา ต่อไว้ก่อนเพื่อทำการปล่อยน้ำ เพื่อจะยกย้ายได้ง่าย มันมีอยู่แล้วเป็นท่อผ้าใบขนาด2 นิ้วครึ่ง แต่เราต่อกับท่อ PVC 2 นิ้วก็สวมแล้วก็มัดด้วย ยางในรถ อันนี้เราปลูกยางนาไว้แล้วก็กล้วยทำเป็นร่มมัน อันนี้เป็นร่องน้ำเดิม อันนี้ที่เราปล่อยมา ก็ให้วิ่งไปตามร่องก่อน นี่น้ำที่ได้ ก็ จาก คือความสูงจากรองก็3 เมตร จากพื้นดินก็ประมาณ3 เมตร ก็ประมาณ6 เมตรถึง7 เมตร ความสูงของแท้ง คืออาศัยพื้นดินช่วยด้วย ประมาณ3 เมตร มันลักษณะมันจะสูงหน่อย มันจะสูง ตรงนี้ก็ประมาณสัก100 เมตรได้แล้วมั้งเนี่ย หรือ80 เมตร เนี่ยน้ำก็จะไหล อันนี้บานมานี่มาเข้ามานี่ จะหนีลงไปข้างล่างหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ไม้นั่นเดี๋ยวเราทำนี้ร่องหนึ่งไปโน่น นี่เราปล่อยไปก่อน เพราะว่า มันไม่รู้จะไปได้ยังไง กล้วยเกยก็กำลังจะ โอ้เนี่ยไม่รอดแล้วมั้งกล้วย มันจะได้น้ำ ก็ มันยังวิ่งไปตามร่องอยู่ พอเราสูบมากๆเดี๋ยวน้ำก็ล้นมาหาไอ้ที่ อันนี้มันก็ยังไหลพอไหลได้ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ขุดคือเป็นร่องเดิมอยู่ พอเป็นร่องเก่าๆอยู่ก็ยังไปได้อยู่ ก็ยังปล่อยไปได้เรื่อยๆ อันนี้ครับ ตอนแรกนี่ก็หญ้ารกมากอันนี้ผมกอไผ่ผมก็ตัดไปแล้ว2 กอ กอใหญ่ๆยังไม่ได้เผาหรอกเพราะเผาก็อันตรายอีก เดี๋ยวลามไปไหม้ของชาวบ้านเลย เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ7 ไร่ครับ7 ไร่ ก็ลงกล้วยไว้ มี ยางนามีอะไรวะมะฮอกกานี แล้วก็ต้นสักทอง ต้นสักทอง ก็อันนี้เดสมอลเล่ไปแล้วตอนนี้เหี่ยวเลย คือตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันไม่ได้น้ำ ไม่เจอฝนช่วงแรกๆพอปลูกปั๊บเนี่ย1 อาทิตย์เนี่ยไม่เจอน้ำเจออะไรมันก็ แย่เหมือนกัน ถ้าปลูกปั๊บเราเจอฝนเจออะไรหรือว่าเราตอนแรกไม่มีน้ำช่วยลดอย่างนี้งั้นก็ลงรอดมัน ก็เครื่องของ แท้งเรายังทำงานได้ดีอยู่นะครับนี่ยังแรง ผิว บีบหน่อยบีบหน่อย เป็นท่อผ้าใบครับมันจะแบนๆนะ ความแรงก็พอจะได้อยู่ ก็ตอนแรกก็ว่าจะ ต่อสปริงเกอร์มันก็ขโมยมันก็เยอะเพราะว่ามันอยู่ ไกลบ้าน บ้านเขาอยู่ไกล 2-3 กิโลเงี้ย เราไม่ได้มาเฝ้ามาอะไรมันของมันก็หาย นี่กล้วยก็คงจะรอดนะถ้าได้น้ำอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปดูแท้งไอ้ดูมอเตอร์ว่ายังทำงานอยู่หรือเปล่าเพราะว่า ยังดูดน้ำได้อยู่เปล่า ตอนแรกๆมันดูดไม่ได้ เล่นเอาท้อเหมือนกัน คือปัญหาท่อมันยาวมากท่อดูดนะ แล้วไหนจะขึ้นขึ้นลงลงไหนจะโค้งอีก ถ้าเสียง น้ำจาก ไหลของแท้งก็ยังเสียงดังอยู่ แสดงว่ามันยังทำงานได้ดีอยู่ เนี่ยตรงนี้สูงพื้นดินตรงนี้ก็สูงประมาณสัก น่าจะ3 เมตร 3 เมตรกว่า ถ้าช่วยได้เยอะแท้งเราถึงแม้จะ สูงประมาณ3 เมตรแต่ว่าได้พื้นดินช่วย แต่ถ้าเรา ปิดวาล์วตัวที่2มันก็ใช้ส่วนไอ้พื้นบน โอ้โห กระแทกเล่นเอาไม่อยู่เลย หลุดเลย กระแทกเอาข้อต่อ45หลุดเลย ความแรง ต้องกาวทาใหม่ อันนี้ นี่คือท่อ1 นิ้วที่เราต่อไว้ ต่อแยกมาใช้ข้างบนบนศาลาแล้วนี่ แทงไอ้เครื่องปั๊มน้ำเราก็ยังทำงานได้ดีอยู่ น่าจะไม่เกเรแล้วครับ เฮ้ย ค่อยหายเหนื่อยหน่อยเมื่อวานนี้เล่นเอาซีเรียสกลัวจะดูดไม่ได้ เพราะว่าเป็นท่อเป็นปั๊มหอยโข่ง มันไม่ใช่เป็นแบบสุญญากาศที่ว่ามันล่อน้ำตรงนี้อย่างเดียวมันก็จะขึ้นมา อันนี้เป็นปั๊มหอยโข่งตรงนี้เราแค่ซุกไว้เฉยๆไม่ได้ทากาวตรงนี้ก็ไม่ได้ทากาวคือเราถอดได้ทั้งสองตัว ก็ซุกกับข้อต่อเฉยๆ ถ้ายังทำงานดีอยู่ครับ เมื่อวานเล่นเอาซีเรียสเหมือนกันเพราะว่าน้ำมันไม่ขึ้นผม ลองเกือบครึ่งค่อนวันน้ำก็ยังดูดไม่ได้แต่บางจังหวะมันก็ดูดได้พอดูดสักพักมันก็หยุดอ้าวอีกแล้วเติมน้ำเข้าไปอีก แสดงว่ามันมีอากาศอยู่ภายในมันรั่ว เดี๋ยวอากาศก็ไปแทนที่อย่างเงี้ยน้ำมันก็จะไม่ขึ้น และนี่ ปั๊มมานานแล้วเนี่ย น่าจะโอเคน่าจะทำงานได้ 100% โอเคครับ ผมคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ รับชมครับสวัสดีครับ